วันพุธกลางวันค่ะโอ้ได้ไพ่สามถ้วยค่ะ กระดีกระด้ามีความสุขนะไม่เหงานะเออบางคนก็ประชุมสามสายอยู่ใช่ไหมเนี่ยบางคนก็ อยู่ในที่ทำงานอยู่กันหลายคน happy นะมันไพ่แห่งความสุข happy ตื่นเต้นกระดีกระดานะคะเงินก็ดีด้วยเออโดยเฉพาะใครที่กำลังจะเงินออนไลน์บางคนเนี่ยจะกำลังจะมีคนเอาเงินมาให้ วิ่งมาให้ทะยานมาแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะมีคนมาหาด้วยจากตัวเองไพ่ดีนะสองใบนี้ดีแล้วเนาะอ่าตึ้งนะคะใบสุดท้ายเป็นยังไงอ่ะตอนบ่ายๆเย็นๆสี่โมงไปแล้วได้ไพ่นอนซมอ่ะมันเป็นยังไงตื่นเช้ามากเกินไปหรือกินเยอะมากไปหน่อยนะคะนะใช่ใครที่เกิดวันพุธกลางวันอ่ะมายืนยันหน่อยซิว่าใช่หรือเปล่านะคะเนาะวันนี้ระวังจะไม่ค่อยสบายจะกระดีกระตาตื่นเต้นแค่ช่วงเช้าๆบ่ายๆสายๆเย็นๆไปแล้วเนี่ยอาการเริ่มมาแล้วถ้าไม่ง่วงก็นอนถ้าไม่นอนก็เป็น feel ที่รู้สึกว่า เบื่อเบื่อแล้วอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วไม่อยากจะยุ่งกับใครแล้วนะคะบางคนก็อาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีนะของคนอื่นคนนั้นป่วยคนนี้ไม่สบายหรือแฟนเราอาจจะไม่สบายก็ได้นะอ่านะคะบางคนก็ เหมือนตอนช่วงเช้าๆคุยกับแฟนแล้ว happy ดีเหมือนสายๆบ่ายๆแล้วเอ๊ะมันต่างคนต่างอยู่กันคนละมุมอะอารมณ์นี้เลยนะคะเนาะคุยกันอยู่ดีๆแมปแมปก็อาจจะมีเรื่องหึงหวงเรื่องไม่เข้าใจกันหรือเรื่องอะไรที่ทำให้น้อยๆใส่กันไม่ได้เป็นอะไรรุนแรงหรอกอย่าคิดเยอะนะคะมาดูเรื่องเงินต่อดีกว่าการเงินดีนะนะคะ แต่การเงินเนี่ยต้องระวังเนาะตำแหน่งเงินเวลาได้ไพ่แบบนี้บางทีค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะเยอะนะมันมาแล้วหมดมันมาแล้วหมดมันบางคนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะมาตั้งแต่ต้นเดือนแต่วันนี้ก็มีเหตุให้ต้องจ่ายหลายอย่างนะจ๊ะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยไม่เข้าใครออกใครเพราะฉะนั้นก็ระวังโดยเฉพาะใครที่ต้องไปซื้อของคนอื่นแล้วใช้เงินรวมเงินกองกลางหรือต้องลงทุนพูดคุยอะไรเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจในช่วงวันนี้อาจจะมีเรื่องขัดแย้งไม่ค่อยลงรอยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นหน่อยเนาะบางทีเขาก็จะบอกเราเตือนเรานั่นแหละนะคะอ่ะแล้วเป็นยังไงล่ะนะคะเห็นไหม วันนี้เนี่ยระวังเรื่องความขัดแย้งเรื่องเงินเลยนะ เออนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีวิธีแก้ เวลาไพ่ขัดแย้งหรือเรื่องเงินเนี่ยบางทีเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นเงินเราอย่าคิดว่ามันเป็นของเราหรือเวลาจะขอแฟนขอใครบางทีมันต้องพูดให้ดีๆให้คิดซะว่าเป็นเงินเขาพูดเพราะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเรื่องเงินเรื่องทองวันนี้พูดเบาๆถ้าอยากได้เงินเยอะคนค้าคนขายก็ต้องซอฟต์ๆหน่อยเย็นๆหน่อยเบาๆหน่อยกับลูกค้าเงื่อนไขอย่าเยอะเออจะได้ขายดีนะคะ